สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว นครปลุกมวลชนร่วมนักศึกษา ฟันธงเดือนตุลาคมปีนี้ เผด็จการจะสูญสิ้น นายนคร มาฉิม สมาชิกพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยมีเนื้อหาดังนี้ยุทธศาสตร์การต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องมั่นคง ไม่หวั่นไหว จากการใช้สงครามจิตวิทยาของรัฐบาลเผด็จการ ลิ่วล้อ บริวารของเผด็จการทรราช ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล สมาชิกวุฒิสภาแต่งตั้ง องค์กรอิสระ กระบวนการยุติธรรม เหล่าข้าราชการบางคนที่ได้ดีในยุคเผด็จการครองเมือง โดยเฉพาะหน่วยงานด้านความมั่นคง ได้ใช้สงครามจิตวิทยาด้วยการโฆษณาชวนเชื่อต่อทั้งฝ่ายเดียวกัน และต่อฝ่ายประชาธิปไตยในระดับยุทธศาสตร์ ระดับยุทธการ และระดับยุทธวิธี สร้างข่าวลับ ลวงพราง เพื่อทำลายขบวนนักเรียน นิสิตนักศึกษา และประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง เข้มข้นและแยบยล เช่น การจัดตั้งกลุ่มไทยภักดีขึ้นมาต่อต้านขบวนการฝ่ายประชาธิปไตย ใช้วิธีโหนสถาบัน ทำลายฝ่ายประชาธิปไตย การปล่อยข่าวลือ ข่าวลวงของรัฐบาลแห่งชาติ เพื่อให้ฝ่ายประชาธิปไตยหวาดระแวงกันเอง และปล่อยข่าวเท็จ เพื่อย่อยสลาย ทำลายมวลชนฝ่ายประชาธิปไตย ทุกวิถีทาง จนเกิดความระส่ำระสายในมวลชนและแกนนำมวลชน เช่น การปล่อยข่าวลวงว่า ดร.ทักษิณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชทาน การจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ แกนนำมวลชน ชิงการนำ แย่งกันเป็นใหญ่ มีผลประโยชน์แอบแฝงมีการดำเนินคดี จับกุม คุมขัง และอีกหลายวิธี เพื่อทำลายขวัญกำลังใจ สร้างความหวาดกลัว ทำลายเอกภาพมวลชน จึงอยากให้แกนนำมวลชน และนักสู้ฝ่ายประชาธิปไตยทุกคน มีกำลังใจที่หนักแน่น มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อแรงเสียดทาน ที่รัฐบาลเผด็จการ สร้างขึ้นมากดดันทำลาย และขอให้ขบวนการประชาธิปไตย ก้าวข้ามตัวบุคคล ไม่ว่าจะเป็นใคร แต่ให้ยึดถือหลักการของระบอบประชาธิปไตย หลักความเป็นธรรม หลักสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค ภารดรภาพ และธงนำตาม3ข้อเรียกร้อง 1. รัฐบาลต้องหยุดคุกคามประชาชน 2. รัฐบาลต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ 3. รัฐบาลต้องยุบสภา โดยตั้งอยู่บน2หลักการ 1. จะต้องไม่มีการรัฐประหาร 2. จะต้องไม่มีรัฐบาลแห่งชาติ ภายใต้หนึ่งความฝันคือ มีระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง เมื่อยุทธศาสตร์ของฝ่ายประชาธิปไตยชัดเจน แจ่มแจ้งเช่นนี้แล้ว ทุกท่านจงอย่าหวั่นไหว ทุกท่านจงอย่าไขว้เขวไปตามกระแสที่รัฐบาลเผด็จการทรราช ที่ใช้สงครามจิตวิทยาทำลาย เชื่อเหลือเกินว่าสงครามนี้จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย บนชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งในฉากสุดท้ายจะมีนักเรียน นิสิต นักศึกษาและประชาชน ร่วมกับข้าราชการทหารตำรวจที่รักความเป็นธรรม รักประชาธิปไตย ร่วมกันโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ ร่วมกันทำการปฏิวัติประชาชนได้สำเร็จ นำเอาสิทธิ เสรีภาพ ความเสมอภาคและภราดรภาพ ในระบอบประชาธิปไตยมาสู่แผ่นดินนี้ พวกเราจะก้าวข้ามยุคมืด ภายใต้รัฐบาลเผด็จการทรราชได้อย่างแน่นอนเดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งประวัติศาสตร์ที่เหล่าวีรชนได้เคยต่อสู้และสร้างประวัติศาสตร์ไว้ ไม่ว่าจะเป็น 14 ตุลา 2516 หรือ 6 ตุลา 2519 ซึ่งฝ่ายประชาธิปไตยยังไม่ชนะ แต่ตุลาคม 2563 จะเป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยอย่างแน่นอน และจะเป็นชัยชนะที่ฝ่ายเผด็จการฟาสซิสต์จะสูญสิ้นตลอดไป14 ตุลาคมนี้จึงกราบขอวิงวอนมวลชนทุกหมู่เหล่าได้โปรดเสียสละความสุขส่วนตัว อย่าปล่อยให้นักเรียน นิสิตนักศึกษาต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ยุคใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยให้กับประเทศของเรา ส่งมอบอนาคตที่ดีแก่ลูกหลานของเรา นคร มาฉิม อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกอดีตประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ